ผมตอบเพราะเป็นเรื่องจริงไม่ผมปวดหัวแต่ผมนอนผมจะฆ่า
มันมันแก้ปวดหัวเหรอคะ
ไม่หรอกผมกินยาแล้วผมจะรัด
นี่เสื้อชั้นในค่ะ
เฮ้ยค่ะผู้หญิงค่ะค่ะผู้หญิง
จงทำผู้ไม่ศรัทธาให้ศรัทธา และทำผู้ที่ศรัทธาแล้วให้เลื่อมใสศรัทธาต่อไปยิ่งยิ่งอย่าทำตัวเป็นเนื้อนรกเลยอยู่กับความบริสุทธิ์ ดีอยู่ดีกว่าอยู่กับความโสมม ขออนุโมทนากับ ชาวรอบๆวัดบางแพรก ที่รู้จักปกป้องพระพุทธศาสนา ไม่ปล่อยให้คน จะเรียกกันว่าย่ำยีพระธรรมวินัย ครองพระเหลืองครองวัดอยู่ ซึ่ง นานไปเข้า เกิดอิทธิพลเกิดอะไรขึ้นมาไม่มีใครกล้า เมื่อกี้นี่เห็นบอกว่า ไม่มีคนกล้าทีแรก ถ้าไม่ได้หมอปลาอาจจะยัง ไม่รู้จะใครนำธง หมอปลาเลยกลายเป็นปราบสัมภเวสี คราวนี้เหมือนกับปราบอลัชชีให้ศาสนา ก็ทำประโยชน์ได้ ความทนุบำรุงพระศาสนาเนี่ย ไม่สำคัญต่อการปกป้องคุ้มครองทนุบำรุงทอดกฐินผ้าป่าใส่บาตรแต่ถ้าปล่อยให้พวกนี้เข้ามาเป็นโจรปล้น คุณงามความดีธรรมวินัยพุทธเจ้าก็ต้อง โดนจัดการนะ โกหก เหมือนกับโกหกชัดๆอย่างที่พุทธเจ้าว่า บุคคลเริ่มโกหกได้จะไม่ทำชั่วอย่างอื่นเป็นไม่มี มีอะไร ไอ้ที่ครอบหัว บอกว่าแก้ปวดหัว
ใช่ครับคือในคลิป
แล้วถามว่าในตำรับนี้มาจากไหน คิดเองทำเอง นี่ก็คือเขาเรียกอะไรนะโบราณว่าไปแบบน้ำขุ่นๆ ไอ้นี่ไม่ใช่ขุ่นนะเนี่ยไปไม่ถูกน้ำเลย ไปไม่ถูกทิศถูกทางไปไม่สมกับ อายุเลย ควรจะเป็นลูกผู้ชายชาติพระ รับไปสักก็จบเรื่อง ปัญหาใหญ่คือพวกผิดแล้วไม่ยอมรับผิด จะพยายามทุลุทุกัง แต่ผลที่สุดก็ไปไม่รอด ญาติโยมนะ เราชาวพุทธให้เชื่อพระเจ้าไว้อย่างว่า ธรรมวินัยของพระองค์เหมือนทะเลลึก ย่อมซัดขยะขึ้นฝั่งชั้นใด ธรรมวินัยของพระองค์เนี่ยคนที่ไปทำตัวเหมือนขยะ ไปเป็นพระไม่ดีนอกรีนอกรอยก็จะถูกซัดขึ้นฝั่งก็จะถูกจับสึก ปีนึงไม่รู้กี่ราย
อืม
แต่อย่าลืมนะ ลองนึกถึงพระดีๆ ไปสารวิสาโลสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ท่านววัชระเมธีอะไรต่างๆนึกถึงฝ่ายดีๆไว้มั้ง
อืม
ฝ่ายที่เสียๆเนี่ยก็ ปล่อยๆเข้าไปให้เขารับกรรมเข้าไปเอง แต่ว่าญาติโยมต้อง
คือ
อย่าลืมนะทำเหมือนชาวบ้านวัดบางแพรก
อืม
คือต้องปกป้องกัน แถ แถแถไถอะไรแบบเนี้ย คนเขาเรียกเฉโก
อืม
มีปัญญาแถไถ ฉลับไปฉลับมา เนี่ยเสียศักดิ์ศรีความเป็นพระตรงเนี้ย ที่จริงรับศักดิ์แบบศักดิ์ศรีลูกผู้ชายชาติพระ อาตมาพลาดพลาดไปแล้วก็ว่าไป
อืม
ไม่น่าจะไปแถเลย
ครับ
แม้มันเป็นของตัวเองยังไป แล้วพอถามว่าแกพูดว่าไปเอาตำรามาจากไหน คิดเอง
อืม
อันนี้คือแถชัดๆเนี่ยคือ
ครับ
คนนี่มันไปไม่ถูก เวลาจะจนกระดานแล้วมันไปไม่ถูก แล้วไปเห็น ชุดชั้นในอะไร ถามว่าไปแกบอกว่าไปส่งบัญชี
อืม
งานก่อสร้างงานอะไร ส่งบัญชีบ้าอะไรส่งจนชั้นในหลุด มองดูแล้วโอ้ไม่ไหว
อืม
อาตมาไม่รู้นะเห็นการแก้ตัวแถแถแบบนี้นะ คิดแล้วโอ้โห เสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มองมนุษย์เป็นยังไงรู้ไหม
ครับ
มองอย่างกับคนที่เขาไปฟังเนี่ย กินหญ้า คือต้องยอมรับว่า สังคมตอนนี้ เราไม่มีใคร ตีปี๊บเหมือนสมัยพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกพอพระเป็นอย่างนี้ ประหารเลย
อืม
เฆี่ยนเลย
ครับ
สมัยรัชกาลที่สองที่สักก็เคยทำ
อืม
สักหน้าเลย นั่นแหละช่วงนั้นน่ะ จะทำให้พวกนี้ไม่กำเริบเสบสาร ตอนนี้โทษมันเบาสึกไปแล้วเนี่ย ไม่มีคดีอะไร เห็นข่าวว่าไม่มีใครแจ้งความ ไม่มีความผิด ไม่รู้จะทำไงก็ปล่อย ปล่อยไปดีดีไม่ดีไปแอบไปบวชที่อื่นอีก แต่ตอนนี้ต้องยอมรับนะ การคัดกรองการบวชดีกว่าเก่าเยอะ ต้องมีตำรวจมาตรวจประวัติ จนเป็นเหตุให้อะไรรู้ไหม ช่วงนี้พระไม่ค่อยบวชเลย ชาวบ้านไม่ค่อยบวชลูกหลานกัน ลูกหลานจะมาบวชก็ติดขัดข้อกฎหมาย ตรวจสอบประวัติเป็นนี่เป็นนู่นเป็นนั่น ก็บวชไม่ได้
อืม
ก็เลยทำให้พระหายไปตั้งเจ็ดแปดหมื่นองค์ พระหายไปเจ็ดแปดหมื่นองค์ สมัยสมัยที่ ประชากรสิบเจ็ดล้านคนก็บอกมีตั้งหกแสนรูปนะ ตอนนี้เหลือสองแสนกว่า หายไปสามแสน ท่านที่บวชอยู่ทั้งหลาย ท่านคงนึกถึงคำสอนที่ว่า จงทำผู้ไม่ศรัทธาให้ศรัทธา และทำผู้ที่ศรัทธาแล้วให้เลื่อมใสศรัทธาต่อไปยิ่งยิ่ง อย่าทำให้เขาศรัทธาแล้วต้องเสื่อมลง ท่านจะเป็นบาป คนบวชแล้วทำให้คนไม่ศรัทธาแล้วเสื่อมศรัทธาเท่ากับปล้นทำลายพระพระศาสนา เพราะฉะนั้นก็สงสารญาติโยมที่อุตส่าห์ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาทอดกฐินผ้าป่าใส่บาตร คืนก้อนข้าวชาวบ้านแล้ว จงนึกว่าจะทำอะไรตอบแทนให้ชาวบ้านปลื้มอกปลื้มใจเลื่อมใสศรัทธา อยู่ให้ได้อย่างนี้เถอะท่าน แล้วท่านก็จะกลายเป็น ล่มโพล่มไทรเป็นร่มเงาพระศาสนา กลายเป็น ที่พึ่ง เป็นเนื้อนาบุญ อย่าทำตัวเป็นเนื้อนรกเลย มันเป็นเรื่องที่น่าสลดใจ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็สึกละเพศไป ถ้าสู้ได้ก็อยู่ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง อยู่กับความบริสุทธิ์ดีอยู่ดีกว่าอยู่กับความโสมม